โทษทีสายเลย อันนี้แต่งเป็นหนุ่มมินิมอลเหรอ
ตั้งใจที่สุดก็เรื่องนี้แล้วมั้ง
เรียบร้อย ไปลูกพร้อมเดินทาง ทุกคนตั้งแต่ขับมาตลอด 4-5 วันเนี้ย วันนี้จะเป็นวันแรกที่อากาศหนาว
เออแต่เย็นมากเลยนะ
พี่
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์มันต้องอย่างนี้ดิวะ
ใช่
ที่ผ่านมาคือแบบ <laughs> โอ้นรกจะกินหัว
เราเพิ่งมาถึงเหนือไงมันก็เพิ่งจะหนาว
เออ
แต่แบบดีมากอะเช้าๆแบบเนี้ย
มันดีมาก มันต้องอย่างนี้ ไปปึ๊บไปปึ๊บปึ๊บปิ่มหน่อย
เออ ปลื้มปิติ <laughs>
เออปลื้มใจ
อ่า ไปไปไป
<laughs> อากาศดีมากเลย สวัสดีตอนเช้า
ดูเหมือนน้องจะมีความสุขมากกว่าทุกวัน คงจะเพราะบรรยากาศที่ดีขึ้นกว่าหลายๆวันที่ผ่านมา และในการเดินทางของวันนี้ก็คงจะได้เวลาที่เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่โป่งแง้น จุดหมายสุดท้ายที่เราปักธงไว้ ในช่วงเวลาที่อากาศเย็นและบรรยากาศที่ร่าเริงของผู้ร่วมทาง เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกตัวอีกครั้งว่า เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี ให้ขี่มอเตอร์ไซค์จนดั้งไหม้หมดแล้วเนี่ย ไปหมดแล้ว เป็นไงผ่านมา4 วันแล้ว
ก็แปลกดี พอมองย้อนกลับไปก็ คนแปลกหน้านี่หว่า
เออเออ
<laughs> นี่เราไปด้วยกับคนแปลกหน้านี่หว่า
ลืม ไม่วันแรกที่เราเจอกันที่จอดรถอยู่ยังรู้สึกว่าแบบ
เออ
จะทำยังไงกับน้องคนนี้ดีวะ
กับสิ่งนี้ดีวะ
เออแบบว่า แล้วแบบเราไม่รู้จักกันเออพูดอยู่ดีแบบกระโดดตุ๊บขึ้นมาบนหลังรถแล้วก็
เออ เออ
พี่ก็จะบิดไปก็นั่งก็ท่าก็ไม่สบายอะเก่งๆกันนะ
นั่งไม่เป็นไงไม่เคยนั่งบิ๊กไบ
เออ แล้วแบบมานั่งครั้งแรกแล้วก็แบบต้องแบบเบี่ยงเบี่ยงหลบอย่างเงี้ยแบบ
ค์
ทำท่าเก่งๆเก่งอยู่อย่างเงี้ยตลอดอะ
เออ เออเออเออ
ขี่ไปชั่วโมงนึงถึงว่าเฮ้ยเราน่าจะเปลี่ยนท่าว่ะ
พี่กระเป๋ามันแน่นไปว่ะอะไรเงี้ย
เออเออต้องมาแบบผัดกระเป๋าใหม่
เราคือด้วยความที่มันเป็นแบบผู้หญิงผู้ชายด้วยอ่ะก็จะแบบ
เออเออ
เฮ้ยมันจะยังไงนะแต่มันก็อยาก
เออทำตัวไม่ถูกอ่ะ
เออมันก็แต่มันก็อยากไปอยากลองอะไรอยากเออ
อืม
ตั้งแต่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบเราจะเข้ากันได้แบบว่า
อืมอืมอืม
แบบไปในเวเดียวกันได้ตอนแรกก็คิดว่า
อ่า
พี่เขาจะยังไงวะจะเชื่อเหมือนเราไหมวะจะชอบอะไรเหมือนเราไหมวะอะไรเงี้ยจะคุยภาษาเดียวกันไหมวะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
แต่ก็
แล้วเป็นไง
ไปวัดไปวาได้
เออไปได้อยู่นะ
ไปได้อยู่ อาจจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่าปกติเขาไม่ทำกันแบบนี้
เช่น
เขาไม่ตะลุยป่าขับมอเตอร์ไซค์
ไม่เราต้อง
เข้าไป
ไปให้สุดก่อนไงจนมันตันจริงๆอะ
โอ้โหเป็นโพรงหญ้าพี่สูงเท่าคนแล้วอะพี่ยังตะลุยเข้าไปเลยอะงงมากอะ
ตกใจว่าตอนนั้นอะ
ตกใจแบบ
เหรอ
อะไรของพี่
อ้าวทำไมไม่สั่งให้หยุดอ่ะพี่หยุดเถอะ
ตกใจอยู่อยากรู้ว่าพี่จะไปถึงไหนวะ
อ๋อพี่ทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
คือปกติคือมันต้องแบบเฮ้ยรถไม่น่าไหวหรอกว่าพลอยพี่ต้องขับกลับแล้วแต่นี่คือ
เออเออ เออเออ
พงหญ้าก็พงหญ้า
ไม่มีการชะลอ
ไม่มีการชะลอ
เออพี่ก็สงสารพลอยเหมือนกันนะช็อตนั้นนะแต่พี่แบบ
เออ เออ
มันมาด้วยกันมันต้องลุยด้วยกันดิ
ปิดทะลุฟ้า
<laughs> วีทะลุฟ้า อืมมันก็เพลินดีอ่ะ
เออตลกดีนะคือ first impression ที่รู้สึกว่าเออว่าพี่แม่งก็สุดจริง
อืม เพี้ยน
เพี้ยน
แต่คนไม่ค่อยรู้อ่ะ คนชอบนึกว่าเป็นคนจริงจัง
เออ
เฮ้ยแต่ปกติพี่ก็จริงจังแต่พอพี่มาเจอพลอยพี่ก็เลยไม่จริงจังไง
เออ
รู้สึกว่าเหมือนแบบเจอคนเพี้ยนอะ
อ๋อ
<laughs> เราต้องเพี้ยนสู้กับเขาไง
อ๋อไม่รู้
เออเราไปจริงจังอะไรมากไม่ได้
บินเข้าไปในพงหญ้าเลย
เออก็แบบเฮ้ยปกติพี่เจอทางนี้พี่ก็ไปอยู่แล้ว
เอาไปต่อ
ใช่ลองดูก่อน
ไปได้ไหมครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
เราเดินทางมาถึงหมู่บ้านศพกาย ก่อนที่จะจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ เพื่อกระโดดขึ้นหลังรถกระบะของชาวบ้านสำหรับไปยังจุดล่องแพเพื่อออกเดินทางไปยังโป่งแง้น
ทำไมต้องขึ้นหลังด้วย
คนมันแบบ คูลๆก็ต้อง นั่งหลังกระบะกันดิ
ด้วยทางที่ค่อนข้างชันและอันตราย และเช่นเคย เมื่อเราได้ทิ้งตัว ก็ทำเอาหลับเหมือนเช่นทุกครั้ง
เฮ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
เอา ถ่ายอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สวัสดีจ้า อามาชเปอร์
มูจะเปิมพูดได้เหรอ
อามาชเปอร์
อันเดียวเหรอ
ตาบรือตาบรือ ปะ เราไปเข้าในหมู่บ้านโป่งแง่นอันซีจังหวัดเชียงใหม่กัน
ไปอามาชปะ
อามาชเปอร์
แปลว่าอะไร
สวัสดีจ้า
อามาชเปอร์
มาอัปเดตสถานการณ์หน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็น้ำเย็นแต่แดดเริ่มร้อนแล้วแต่เมื่อเช้าขี่มาตัวสั่นเลยอ่ะ
ใช่
อืม
หนาวมากเมื่อเช้า
พอได้น้ำอ่ะ
เล่นแต่ว่าจะเล่นน้ำอยู่พี่เล่นด้วยนะ
ลงไป ไม่เล่นพี่ยืนดู
เล่น
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
โหยมาเที่ยวต้องมาเล่นน้ำ
พี่ไม่มีชุด
นี่เขาก็ไม่มีชุด จริง
<laughs> เดี๋ยวไม่มีคนถ่ายนะพลอย
โอ้
ลงมา
เล่นทั้งตัวดิเล่นทั้งตัวดิเล่นทั้งตัวดิ
ลงมา ลงมา เดินลงมาเร็ว เร็ว
มันต้องจุ่มลงไปเลยพี่
แบบว่ายน้ำอ่ะเหรอ
เออ
จะบ้าเหรอหนาว
ไม่หนาว
เดี๋ยวขึ้นแพก่อนตามไม่ทันแล้วเนี่ย
เป็นไงสดชื่นปะ
สดชื่นสดชื่น
พี่ต้องแบบจุ่มลงไปเลย
ทั้งตัวเหรอ
ใช่
ไหนทำให้ดูดิเดี๋ยวจะทำตาม อุ้ย
เย็นเย็นเย็นใช่เย็น โคตรเย็นเลย โคตรเย็นเลย โอ้ โห ไม่ได้สนุกอย่างที่คิด
โอ้
ไม่ได้สนุกอย่างที่คิด
แล้วก็จงนั่งหนาวไป
มันหนาวอ่ะ
อ๋อ เออเออ
สัญญาณมือถือ เมื่อเราได้เข้าไปลึกเรื่อยๆก็เริ่มขาดหาย เราเลยต้องทำใจว่าเราคงไม่ได้ติดต่อโลกภายนอกสักพักแต่ก็ดีเหมือนกันการได้ปิดโซเชียลสักระยะก็อาจจะได้พักความวุ่นวายจากภายนอกได้
อากาศเย็นๆกับแพที่ค่อยๆไหลไปตามลำห้วยทำให้ตัวตนของผู้ร่วมทางออกมาได้อย่างชัดเจนโดยไม่จำเป็นต้องมีระยะอีกต่อไปในวันที่ 4 ของการเดินทาง ควายหรือวัว
ควาย วัวเหรอ
วัว
ตลอดทาง2 ชั่วโมงเราก็คุยกับพี่เบนซ์ไม่หยุดเหมือนเคยไม่รู้หาเรื่องอะไรมาคุยกันได้ขนาดนั้น ทั้งความฝันการใช้ชีวิตความสนุกของการได้เดินทางที่ได้ทำคลิปกลับมามันมีหลายอย่างที่เราต่างลิงก์และก็แลกเปลี่ยนกันได้ ไม่จบไม่สิ้น
มาถึงแล้ว
เย้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 2:50
อันนั้นคืออะไรครับที่ท่าเรือ
ท่าเรือ
มีคนเล่นน้ำอยู่ชาวบ้านอ่ะ
ท่องเที่ยวพี่นักท่องเที่ยว
อ๋อ
มีเพื่อนแล้ว
เออ
สวัสดีครับ
เออ <laughs> มาถึงแล้ว
ถึงแล้ว สวัสดีค่ะพี่คารุสวัสดีค่ะ นี่โป่งแง่นโฮมไปเดี๋ยวเราวางของก่อน เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู ห้องนอนเราก่อน ว้าวหุย เตียงเยอะมาก ก็คือเรามานอนโฮมสเตย์นะคะ ก็จะเป็น เตียงนอนรวมกันอย่างนี้เลย มาขอสักบทเพลง รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
เพลงอะไรไม่เป็น
เพลงอะไรก็ได้ที่พี่นั่นเป็นอุ้ยเสียงตำแบบมันเริ่มเลย ทุกคนดู สื่อโซเชียลทุกคนดูตำแบบมันเริ่มเลย
อ่านนิ้วอ่ะ
โอ๊ย โอ้
โอ้ยอย่างใหญ่อ่ะ
ใหญ่มาก ทุกคนเลือดไหล
มาพร้อมเลือดอ่ะ
เออมาพร้อมเลือดอ่ะโอ้ พอจะตายแล้ว จะตายแน่ๆเลย
ไม่เล่นแล้ว
มีคำหนึ่งที่พี่พูดตอนที่พี่ล่องแพเนี่ยแหละแล้วมันเป็นคำที่พี่แบบพูดผ่านๆไปเลยแต่พลอยชอบมากคืออะไรนะ
อืม อ่า อะไรวะ
มันจะมีอะไรดีไปกับการที่เป็นตัวเองแล้วได้เงินวะ
อ่าอ่าอ่าอาอ๋อเออ
แล้วพี่ก็บอกว่าแล้วการที่ได้เป็นตัวเองแล้วมันได้เงินอะเราได้สองทางเลยนะเว้ย
อืม อ่าใช่
เราก็แบบเชี่ย จริงว่ะเรา
อืม
ต้องเป็นตัวเองดีวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้องหา balance ให้ได้เนอะ
ต้องหา balance ให้ได้แล้วแม่งคือการมาครั้งเนี้ยการถ่ายคลิปเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าการเป็นตัวเองมันสบายใจมากเลยอะมันแบบ
อืม อืม
ดี
ตอนนี้ก็เป็นตัวเองอยู่
ใช่ เป็นตัวเองอยู่ถึงแม้จะไปเติมลิปแล้วก็มาถ่ายก็ตาม
อืม เออเดี๋ยวไม่แน่น
เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวไม่สวย
<laughs> เออเออเออ
นั่นแหละ
อืม
หมู่บ้านมันเงียบสงบจนได้ยินเสียงน้ำไหล เสียงลม เสียงต้นไม้ เสียงไก่เดิน แล้วก็เสียงหมู เรากับพี่เบนเริ่มหิว เพราะตั้งแต่เที่ยงยังไม่ได้กินอะไรเลย เลยขอให้ทางโฮมสเตย์ทำอาหารง่ายๆมาให้ อย่างเช่น ไข่เจียว แตงโมแตงโมแตงโม โอ้ลุงโตโตโอ้แตงโม โอ้แตงโมเย็นๆเลย และในช่วงเย็นพี่คารุเจ้าของโฮมสเตย์ก็ได้ชวนเราออกไปหาปลา และเราก็ได้เพื่อนร่วมกิจกรรมก็คือพี่ซิลวี่แล้วก็พี่ฟ้า ชื่ออะไรคะบอกกล้องหน่อยเลย
ชาชาวา
ชื่อชาวา
ชาชาวาน
ชื่อชาวา
ชัชวาล
ชัชวาน
นะใช่ไหม
พี่เขาหล่อไหม
ตอบดีๆนะ
ฮัลโหล
นี่ได้ปลามาตัวหนึ่งแล้ว
ได้ไหม ไหนดูหน่อย
ไหนดูหน่อยโชว์กล้องหน่อยเร็ว
ไปด้วย
ตามไม่ทัน พี่คะพี่สอนพี่เบนซ์โยนแห่ได้ไหมคะ อ่ะไปโยนแห่เลย
อ๋อครึ่งๆเลยเหรอพี่
ครับ เวียนเลยครับ
สองแขนเลย
ครับ
อ่ะขอหนึ่งสเต็ป
แล้วตรงนั้นมันก็ไม่ได้มีปลาอะไรหรอก
หนึ่งสองสามเวียนเลยครับ
ว้าวไหนดูซิมีกี่ตัว
ได้อยู่
เฮ้ย
กิ่งไม้อ่ะ
พี่เบนพี่ก็โตแล้วนะ พี่ก็32แล้วนะ เล่นอะไรวะ
ชาวบ้านดักหาปลาซึ่งดูจะเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนาน แต่ผมกลับสังเกตเห็นบางอย่างได้จากตัวพลอย ที่ดูจะแปลกๆไปกว่าทุกวัน ซึ่งพอได้พูดคุยกันตรงๆ ก็พบว่าดูเหมือนนักเดินทางสาวน้อยคนนี้จะยังไม่อยากกลับบ้านเลย เพราะนี่คือคืนสุดท้ายแล้ว เป็นความละเอียดอ่อนอย่างหนึ่งที่ผมพอจะเข้าใจว่าพลอยรู้สึกยังไง กับช่วงเวลาของความเป็นวัยรุ่นที่มักจะผูกพันกับการเดินทางของตัวเองอย่างแยกไม่ออก ผมจึงทำหน้าที่ชวนพลอยเล่นอะไรไร้สาระไปเรื่อยๆ จะได้ไม่ต้องเห็นน้องสาวคนนี้หงอยเหงาอีก
ไปเอาเร็วไปเอาปลาเร็ว ดูดูไป บรรยากาศหาปลาก็ทำให้เราคิดถึงหมู่บ้านโป่งกะโลง ที่เราได้ไปเมื่อปีที่แล้วอยู่เหมือนกัน นี่สินะ คงเป็นเสน่ห์ของการมาเที่ยว ในพื้นที่ชุมชน ขออนุญาตนะคะ วันนี้คือปลาที่เราหาได้เหรอ
ครับ อร่อยอ่ะ แต่ก้างเยอะนิดนึง ก้างเยอะต้องเคี้ยวละเอียดหน่อยครับ
ควันของหมูกระทะลอยขึ้นโชยเหนือดวงไฟ พร้อมกับท้องฟ้าที่มืดลงไปกับการกินมื้อค่ำกับเพื่อนใหม่ ที่เราเพิ่งได้รู้จักกันในที่แห่งนี้ เป็นไงบ้างพลอย
100 กิโลนี่ปวด
อะไรนะ
เป็นไงบ้างอธิบายความปวดตูดให้พี่ๆเขาฟัง
ครั้งแรกและครั้งเดียว ไม่มีอีกแล้ว
เลิก
พอพระอาทิตย์ได้ลับขอบฟ้า อุณหภูมิก็เริ่มเย็น ความหนาวเริ่มมาเยือน พี่ได้กินบางอย่างสักชิ้นหนึ่ง
หมูกระทะนะ
เนี่ยกำลัง
กินแล้วครับโอ้โห
อ๋อกินแล้วใช่ไหมโอเคโอเค
ก็พี่ไม่ได้ย่างเลยพี่ไปอยู่หยิบของคนอื่นเขาแล้ว ครับผมครับ
เดี๋ยวโดนหาว่าแย่งหมูอีก
ได้แล้วพี่ไม่ได้ย่างเลย
ศึกชิงหมู
<laughs>
เรานั่งผิงไฟกันที่เดิม ในมือก็มีชาร้อนใส่กระบอกไม้ไผ่
เสียงกีตาร์ดังขึ้นไปกับบทเพลงที่เราช่วยกันร้อง เป็นช่วงเวลาที่ผมเพิ่งเคยได้สัมผัสกับความสุขในแบบฉบับของการมีเพื่อนร่วมทาง ในบรรยากาศที่เคล้าไปด้วยเสียงดนตรีรอบกองไฟ จากที่มักจะเคยได้สัมผัสแต่ความสุขในแบบฉบับของความโดดเดี่ยว ทำให้ผมรู้ว่าเสียงเพลงในค่ำคืนนี้ก็ไม่เลวเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นความสุขในแบบฉบับไหนของการเดินทาง ท้ายที่สุดแล้วก็มักจะทำให้เราได้ลิ้มรสชาติใหม่ๆของชีวิตเสมอ คงไม่มีอะไรต้องติดค้างในค่ำคืนนี้
การที่ไม่มีสัญญาณมือถือ ทำให้พวกเราทุกคนได้ enjoy กับบรรยากาศตรงหน้า
ขออีกเพลง ขออีกเพลง เย้ขอบคุณค่ะ มาพี่ชาวี่
พลอย
นั่นอยู่เพลงเดียวเหมือนกัน
หนีห่าง เพลงของวงเขียนไขละวานิช พี่คารุทำหน้าเขินอายเล็กน้อย ที่จะขอให้เราเล่นเพลงหนีห่างให้ฟัง เราก็เป็นคนไม่ได้มั่นใจในเสียงร้องตัวเองเท่าไหร่ เล่นไปก็เขินไป จนจบเพลง พี่คารุบอกเราว่า
โอ้ผมจะจำวันนี้เป็นจนตายอ่ะ
และพี่คารุก็ยังพูดต่ออีกว่าไม่คิดไม่ฝันว่านางเอกหนังจะมาเล่นเพลงที่เขาชอบให้ฟังในสถานที่แห่งนี้ มันก็เลยทำให้เราคิดได้ว่าบางทีการที่เราทำอะไรเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับใครบางคนก็ได้ ขอบคุณนะคะ พี่คารุ
นี่เป็นคืนแรกที่มันแบบหนาวอะเนาะ แต่ปกติแล้วเราเจอแต่แบบความร้อนมาตลอด
ใช่ ทุกคืน
มันเหมือนแบบ อันนี้มันเหมือนแบบ final จริงว่ะ final
จุดจบของ
ของทริปนี้แล้วอะ
การเดินทางครั้งนี้
พรุ่งนี้ก็ ตื่นมาชมบรรยากาศ <laughs> เดี๋ยว แล้วรู้สึกว่า Trip นี้เป็นไงมั่งภาพรวม
สนุก น่าจะเป็นแบบ เป็น point หนึ่งในชีวิตที่รู้สึกว่าครั้งหนึ่งเราแม่งได้ทำอะไรโคตร cool man
ว่ะ Trip นี้มันเป็น Trip แห่งความ cool ด้วยอะ
เออเนี่ยความ cool
คือเราต้องอยากเท่ตลอดเวลา
เราอยากที่
กับการเป็นแบบ biker อะไรอย่างเงี้ย
เออ มันเหมือนแบบ4 วันก็จริงนะ แต่ว่า
อยู่ด้วยกันตลอด
มหากาพย์อะ
อยู่ตลอดเจอตั้งแต่เรื่องแบบ วัดอะไรเงี้ยแบบว่าแบบ
วัดวัดปีนเขาหนาม
ขึ้นไปนอนบนเขาหนามแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์วันที่3แบบบิดทะลุฟ้าดูดมาทะลุฟอยของเราอะ คือแม่งพักตูดแล้วพักตูดอีกอะ
ขับมอเตอร์ไซค์ตอนหิวน้ำอะกินน้ำไป3 ขวดนะ
ใช่คือกินเป็นที่ที่กินน้ำจนแบบกินข้าวไม่ลงอะ จะอ้วก
แล้วก็ขับมาถึงเชียงใหม่กันได้อ่ะ
เออแล้วตอนถึงเชียงใหม่โคตรดีใจเลยเนาะ
บ้ามาก ดีใจมาก
อารมณ์แบบ6 โมงแล้วมั้งแบบพระอาทิตย์ตกพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเหมือนแบบเป็นแบบ
เฮ้ยแล้วมูดมันแบบดีอ่ะ
เออฉลองแบบเก่งเชียงใหม่แล้วเอาแสงสวยๆไปให้แสงหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ เออ request จิ้มจุ่มทันทีอ่ะ
จิ้มจุ่มด่วน เศร้าอ่ะไม่ชอบการแยกอ่ะ
อืม เข้าใจ
มันเป็น Trip ที่แบบ เกิดเรื่องราวมากมายที่แบบ
อืม
อ่ะกล้องอาจจะไม่ได้ถ่าย
อืม
เยอะมาก
ใช่เพี้ยนเพี้ยน
เพี้ยนเพียนเยอะมาก
แต่พี่ชอบนะการแบบแยกจากกันอะมันจะได้แบบ เฮ้ยอีกนานๆเลยแล้วก็ค่อยมาเจอกันแล้วเราจำกันแค่วันเนี้ย เออแล้วเราไม่ต้องอัปเดตอะไรกันมากมายเว้ยแล้วเราแบบ
อ่า
นานมากๆจนแบบจะลืมกันไปอ่ะเราได้เจออีกครั้งอ่ะเราจะจำตัวตนเดิมของเราในวันนั้นอ่ะที่ได้รู้จักกันอ่ะแล้วมันจะต่อจากวันนั้นอ่ะแล้วมันจะสะอาดมากเลยมันจะแบบ
เออ หรอ
เออมันจะเป็นวันที่แบบเฮ้ยเราเคยไปเที่ยวทำอย่างนี้ด้วยกันไง แล้ว chapter มันจะต่อกันตรงนั้นแต่ถ้าเราติดต่อกัน
เออ อืม
มากเกินไปอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบ
อ่า
ฉันก็รู้ว่าคุณสบายดีหรือยังไงแต่การที่เราไม่รู้ว่าแบบเอ้ยสบายดีหรืออะไรยังไงบ้าง
อ่าอ่า อ๋อแล้วกับการที่ได้กลับมาพบกันใหม่มันก็จะกลายเป็นความคิดถึงด้วยนู่นนี่นั่นที่เราแบบพี่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
มันจะเหมือนต่อจากวันเนี้ย ใช่ ใช่เรารู้สึกว่ามันต่อกันเออเรารู้สึกว่าการแยกจากมันแบบมีเสน่ห์ในการเดินทางมันแบบสอนอะไรเราได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อื
ใช่
ม อืมเออทำไมยิ้มอ่ะทำไมดีใจอ่ะ
ไม่ต้องร้องนะ เราชอบเวลาแยกย้ายกันนะ
โรคจิตอ่ะ
<laughs> เราเป็นคนที่แบบ ชอบความสัมพันธ์ที่มันแบบระยะสั้น
จริงเหรอ
มันเป็นความสุขที่มันอยู่ในกล่องไงแบบว่าแค่นี้พอแล้ว
เออ เออเออ
มากไปกว่านี้เราอาจจะเกลียดขี้หน้ากันก็ได้
เออจริงถ้ารู้จักกันมากกว่านี้ก็จะแบบว่าอีพี่คนนี้เลย
ใช่ไหม ใช่ใช่ เออ
เออ
อืม
ก็หวังว่าจะได้มีโปรเจกต์ร่วมกันอีก
อยากร่วมอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าห่างกันสักพักนะ
ตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋จริงเฮ้ยแต่ว่า
เออ ให้มันมี space
เออเออ
เออ space ที่เราสามารถแบบเฮ้ย มาเจอกันแล้วแบบเฮ้ยพลอยมีความเปลี่ยนไปแล้วว่ะโตขึ้นมาอีกนะ
อืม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 
พี่ก็เปลี่ยนไปอีกนิดนึง
อืม
แล้วแบบเออเราได้เจอกันในแบบเจอกันอีกแบบนึงก็ดีเหมือนกัน
อืม อืมโอ้ยไม่อยากแยกเลย
อย่างงอแงอย่างงอแง
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด subscribe ด้วย
ต้องบอกสั่นกันอีกกิ้งกิ้งกิ้งด้วย
กดกระดิ่งกิ๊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 ง
โคตรยูทูบเบอร์เลย
ABUJHA คำกล่าวทักทายภาษามูเซอร์ดำในวันแรกที่เราได้พบกับพี่คารุและคำขอบคุณในวันสุดท้ายที่เราต้องจากลาคงจะเป็นคำง่ายๆที่มีความหมายทั้งสองอย่างอยู่ด้วยกันซึ่งก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าจดจำที่คำคำหนึ่งจะแทนเรื่องราวทั้งหมดที่ผมมีต่อเพื่อนร่วมทางคนนี้
ตลอดการเดินทาง การเที่ยวของคนแปลกหน้าสองคนที่ไม่เคยเจอกัน เราว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็สนุกมากๆ เหมือนเราได้พี่ที่ชอบเที่ยว และทำอะไรบ้าๆบอๆ เหมือนเราเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน และคนแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆด้วย
ถึงแล้ว
เอออันนี้คือของจริงใช่ไหม
เออ ต้องไปแล้ว เดี๋ยวไป เดินทางกลับมันมืด
อะไร
มานะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำไมต้องร้องไห้ ปลอมมากอันนี้คือปลอมมากขอบคุณนะคะ
เออโชคดีนะ อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
ไม่ร้อง
ไม่ร้องนะ
ไปจริงปะเนี่ย
จริงจริงไปแล้ว เจอกัน โชคดีนะ
ไปจริงๆแล้วอ่ะ กลับมาอยู่คนเดียวใหม่
ท้ายที่สุดเราคงต้องโบกมือลา สีหน้าของพลอยเด็กน้อยที่ไม่ชอบการลาจาก นี่คงจะเป็นสิ่งที่พลอยต้องรู้สึกอยู่บ่อยครั้งเมื่อได้ออกเดินทาง แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมได้รับรู้ว่า แม้จะต้องรู้สึกจากลากี่ครั้ง ก็คุ้มค่าเสมอ ถ้าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิตเรา
ก่อนที่เราจะลา เรายังไม่ได้บอกพี่เบนซ์ เราขอบอกผ่านข้อความเสียงนี้กับพี่ว่า ขอบคุณนะคะพี่เบนซ์ที่วันนั้นรับคำชวนพลอย และพลอยก็ขอขอบคุณที่เราได้มาเจอกัน แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดี แล้วก็ขอบคุณ ABUJHA